มาถึงข่าวของการเคลื่อนไหวในวงการคริปโตเคอเรนซีนิดนึงแล้วกัน ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยอ่านเยอะมากจริงๆมันเห็นหัวข้อนิดเดียวนะ แต่ไปอ่านเป็นหลายสิบเว็บเลยนะ ก็วิสคอนซินครับ รัฐหนึ่งในอเมริกาแล้วกันนะ มีการเทขาย BTC ออกมาอ่ะมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น ทางวิสคอนซินนะครับ เดี๋ยวนะ เรียกว่าคณะกรรมการการลงทุนของรัฐวิสคอนซินหรือว่า Wisconsin Investment Board นะตัดสินใจครับที่จะถอนตัวหรือว่าขาย หุ้นของ Bitcoin ETF เนี่ยของ BlackRock เนี่ยจำนวน 6 ล้านหุ้นมูลค่า 355 ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ 12,800 ล้านบาทนั่นเองนะในไตรมาสแรกของปีนี้ไปเลยแบบเทขายหมดยกหน้าตักนะครับ ทั้งนี้วิสคอนซินเนี่ยเพิ่งเข้าไปซื้อกองทุน IBIT ของ BlackRock เนี่ยเมื่อช่วงต้นปี 2024 ครับ หลังจากที่SEC อนุมัติ Bitcoin ETF แบบ Spot ในเดือนมกรานะแกเนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าแรกเลยที่พุ่งเข้าไป ใช้เงินลงทุนครั้งแรกเนี่ยประมาณสัก100 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เพิ่มเป็น 164 ล้านดอลลาร์ ตอนนี้เทขายเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็กำไรมาอิ่มหนำสำราญแหละ เพราะว่า ก็ได้มาค่อนข้างจุกๆเลยนะ จาก 164 กลายเป็น 355 ล้าน ทางกลับกันครับอาบูดาบีครับกลับเพิ่มทุนครับ ในทางตรงกันข้ามบริษัท Mubadala Investment Company ครับกองทุนความมั่นคงแห่งชาติของอาบูดาบีกลับเพิ่มการลงทุนใน Bitcoin ETF ครับอย่างมีนัยยะ โดยเพิ่มการซื้อหุ้น IBIT เพิ่มขึ้นอีก 491,000 หุ้น กลายเป็นว่าทั้งหมดถือครองอยู่ 8,726,972 หุ้น หรือราวๆ 512 ล้านดอลลาร์ นะครับ ณ ปัจจุบันถ้าคิดเป็นเงินบาทก็อยู่ประมาณสัก 18,400 บาท 18,400 ล้านบาทนะราคาปัจจุบันนะครับ ทีนี้ทาง มูบาดาร่าเนี่ยของอาบูดาบีเนี่ยเข้ามาซื้อกองทุนนี้ตั้งแต่ไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 ก็คือช้ากว่าเนาะด้วยมูลค่าเริ่มต้นอยู่ที่ 408 ล้านต้นทุนเขาสูงกว่าด้วยนะครับ แต่ยังคงเพิ่มสัดส่วนการลงทุนแล้วก็ มีการปรับพอร์ตอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เพิ่มนะ ทีนี้มาดูกันนิดนึงว่านอกจากทางอาบูดาบีแล้วมีใครบ้างที่เข้าซื้อก็ต้องบอกว่า Big Name ของ Wall Street เนี่ยก็เข้าซื้อ ETF เพิ่มมากขึ้นนะครับ นอกจากอาบูดาบีแล้วก็จะมีสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่หลายเจ้านะก็เข้ามาลงทุนใน Bitcoin ETF ครับ ไม่ว่าจะเป็น Millennium Management ที่เข้าถือครองตัว Bitcoin ETF ร่วมกว่าประมาณสัก 2,000 ล้านดอลลาร์นะ รวมไปถึง Point 72 แล้วก็ Citizens Advisor รวมถึง Morgan Stanley นะครับก็เข้าไปซื้ออีกหลายร้อยล้านดอลลาร์เช่นกันนะอันนี้ก็ไว้ไงทาง Wall Street เนี่ยก็เข้าซื้อด้วยนะครับทีนี้มาดูเรื่องของมุมมองของตลาดนิดนึงแล้วกันว่าสถานการณ์ตอนนี้สำหรับมุมมองในสถาบันเขาคิดยังไงก็ต้องบอกว่าการที่สถาบันขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มเข้า ออกตัว Spot Bitcoin ETF เนี่ยในปริมาณมากๆเนี่ยมันก็สะท้อนครับสะท้อนให้เห็นถึงความสนใจของนักลงทุนสถาบันที่มี ความสนใจต่อสินทรัพย์ดิจิทัลครับ ถึงแม้ว่าบางรายจะถอนตัวออกไปแต่ก็ต้องมองว่าภาพรวมเนี่ยนักลงทุนสถาบันมีการเพิ่มการถือครอง Bitcoin ETF ถึง 3 เท่าในไตรมาสสุดท้ายของปี 2024 นะครับก็มีมูลค่ารวมกว่า 38,700 ล้านดอลลาร์นะครับทีนี้มาดูกันนิดนึงครับว่าเอ๊ะถ้าเราจะมาวิเคราะห์ว่าวิสคอนซินเทขายแต่อาบูดาบีเพิ่มขึ้นมันมีสัญญาณยังไงกับ ตลาด BTC แล้วอะไรเรียกว่าสัญญาณที่แท้จริงนะก็ต้องบอกครับว่าเกมการลงทุนของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ของคนซื้อและคนขายสู้กันละกันนะการที่วิสคอนซินเนี่ยเทขายกว่า355ล้านดอลลาร์แต่ว่าทางอาบูดาบีเนี่ยกลับถือเพิ่มจนปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึง512ล้านดอลลาร์เนี่ยก็เป็นภาพสะท้อนที่ค่อนข้างชัดเจนของโลกของการลงทุนคริปโตครับว่ากำลังจะแบ่งเป็น2ขั้วหรือ2ค่ายอย่างชัดเจนครับฝั่งกลัวก็ต้องบอกว่าขายก่อนเจ็บตัวครับกลัวครับเขาก็ต้อง take profit เอาไว้ง่ายหรือว่าทางวิสคอนซินเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นการทดลองการลงทุนครับที่มีความเสี่ยงสูงเพราะว่าต้องพูดว่าทางวิสคอนซินเนี่ยเขาเป็นสถาบันที่ดูแลเงินบำนาญของรัฐกองทุนบางส่วนเนี่ยอาจจะกังวลครับว่าเอ๊ะถ้าเกิดความผันผวนที่ไม่แน่นอนของกฎหมายต่างๆเนี่ยแล้วราคาบิตคอยน์ตอนนี้มันพุ่งอยู่แล้วเนี่ย แล้วทำไมจะไม่ take profit ล่ะมันก็เลยเป็นการตัดสินใจ สร้าง profit ให้กับตัวของกองทุนนั่นเองทีนี้ฝั่งที่มองโอกาสหรือว่า ไม่กลัวนะครับก็คือซื้อตอนที่ชาวบ้านกลัวนั่นไงนะครับทางอาบูดาบีแล้วก็กองทุนใหญ่ๆอย่าง Millennium นะครับหรือ Point 72 รวมถึงอีกหลายๆเจ้าเนี่ยเขาก็มองว่า อันนี้มันเป็นช่วง เวลาที่เหมาะของการลงทุนระยะยาวในขณะที่หลายๆคนกำลังกลัวแล้วก็เทขายเนี่ยนั้น ทางกลับกันเนี่ยสำหรับเขามองหาโอกาสเนี่ยก็จะรับความเสี่ยงสูงได้มากกว่าพวกที่เป็นกองทุนที่เป็นบำเหน็จบำนาญแบบนี้เขาก็มองว่าอย่างนี้น่าจะเป็นการลงทุนระยะยาวครับผลกระทบต่อราคา BTC ในช่วงสั้นกับช่วงกลางเป็นไงก็ต้องบอกว่าถ้าช่วงสั้นๆแน่นอนครับปั่นป่วนแน่นอนครับแต่ว่ามันก็มีจุดที่น่ากังวลเนาะถึงแม้ว่าวิสคอนซินเนี่ยจะเทขายปริมาณเยอะๆแต่ว่า ส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยเกิด เขาเรียกว่าอาการตื่นกลัวหรือว่าตกใจแล้วกันนะแล้วอาจจะขายตามกองทุนก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าในทางกลับกันเราควรจะถอยมาดูภาพกว้างๆด้วยนะก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยสามารถดูดซับแรงขายขนาดใหญ่ถึง355ล้านดอลลาร์ได้แบบไม่ได้กระเพื่อมมากมายนะก็จะเห็นว่าราคา BTC เนี่ยมันก็มีการปรับตัวขึ้นย่อเมื่อไหร่ก็ขึ้นย่อเมื่อไหร่ก็ขึ้นนะแล้วก็มีแรงซื้อจากฝั่งของอาบูดาบีเพิ่มเข้ามาชดเชยรวมไปถึง ETF เนี่ยก็เพิ่มสภาพคล่องให้กับตลาด BTC มากยิ่งขึ้นด้วยทีนี้ภาพยาวเป็นยังไงภาพยาวนักวิเคราะห์เองก็ยังมองว่าค่อนข้างสดใสนะครับถึงแม้ว่าจะมีความกังวลความไม่แน่นอนของสถาบันการเงินนะกฎระเบียบต่างๆที่ยังไม่ค่อยชัดเจนรวมไปถึง เขากลัว domino effect นิดหน่อยนะครับที่เกิดขึ้นจากวิสคอนซินว่าถ้าเกิดว่า เขาเทแล้วสถาบันอื่นเทด้วยจะเป็นยังไงแต่ว่าถ้าภาพระยะไกลนะก็ยังมีสถาบันในต่างประเทศอื่นๆเนี่ยเข้าซื้อ Spot Bitcoin ETF ครับทีนี้มาดูกันครับว่ามันมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์สำหรับ Spot Bitcoin ETF ไหมก็ต้อง พูดกันแบบตรงไปตรงมานะว่าสถานการณ์ณปัจจุบันตัวตลาด Bitcoin ETF มันก็เติบโตขึ้นนะอย่างสิ้นปีที่แล้วมันก็เติบโตขึ้น3เท่านะแล้วก็ยังมีมูลค่าที่สถาบันถือครองอยู่ประมาณ 38,700 ล้านอยู่ดอลลาร์นะไม่ว่าจะเป็น Millennium นะ หรือว่าMorgan Stanley นะหรือว่า อีกหลายๆสถาบันรวมไปถึง บริษัทเอกชนด้วยที่เข้ามาซื้ออันนี้ก็ เป็นการชอบธรรมที่จะเพิ่มความเชื่อถือให้กับทาง Bitcoin ได้ด้วยนะครับแล้วถามว่า ถ้าไม่มีเงินจากภาครัฐไหลเข้ามาเนี่ย มันจะเป็นสัญญาณบวกหรือลบกันแน่ก็ถ้าเกิดมองในแง่ลบนะก็ต้องมองว่าหน่วยงานรัฐต่างๆเหล่านี้เขามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบพวกเงินบำนาญของประชาชนนั้นการที่เขาถอนตัวออกเขาก็มองว่า Bitcoin เนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงแล้วก็อาจจะ ไปกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มองว่าถ้ารัฐบาลไม่มีเงินใหม่เข้ามาซื้อหรือว่าไม่ลงทุนเนี่ย ประชาชนควรจะซื้อหรือว่าลงทุนหรือเปล่านะครับหรือว่าซื้อสะสมตัว Bitcoin หรือเปล่าแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเรามองแค่นี้อาจจะไม่เพียงพอครับมันก็มีมุมมองว่าจริงๆ Bitcoin ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้พึ่งพารัฐบาลนะครับอันนี้ก็สำหรับ Bitcoin Maxi ทั้งหลายหรือ Bitcoiner ทั้งหลายก็น่าจะรู้เรื่องนี้กันเป็นอย่างดีครับว่าจริงๆแล้ว Bitcoin ไม่ได้ถูกมองว่าจะต้องมาเป็น Spot Bitcoin ETF หรือให้สถาบันการเงินมาถือเพราะเขารู้อยู่แล้วครับว่าสถาบันการเงินเหล่านี้ต้องการ yield หรือต้องการ profit ครับไม่ได้ต้องการที่จะเป็น holder อย่างแท้จริงนะถ้าเกิดเราเข้าใจเนี่ยก็จะรู้ครับว่ามันมีการเติบโตอย่างจริงจังหรือว่าแท้จริงของเทคโนโลยีนี้เนี่ยโดยที่ไม่ต้องการพึ่งเงินของภาครัฐนะครับแล้วก็เงินของภาคเอกชนแล้วก็กองทุนความมั่นคงแห่งชาติ ต่างๆในประเทศที่เข้าใจก็เริ่มไหลเข้ามามากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่านักลงทุนควรทำยังไงอย่างแรกเลยก็คือมองเกมไม่ขาดครับอย่าตื่นตระหนกไปกับข่าวบางข่าวนะไม่ว่าจะเป็นการถอนตัวของภาครัฐอื่นๆอย่างนอกจากวิสคอนซินแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูกันด้วยนะว่ามันมีกองทุนอื่นๆเข้าไหมประเทศอื่นๆเข้าไหมนะอันนี้ก็จะต้องมองเกมไม่ขาดนะอย่าใช้แค่แบบ ทางใดทางหนึ่งนะแล้วก็ต้องบริหารความเสี่ยงอย่างชาญฉลาดครับอย่ามองแค่สถาบันอย่างที่ผมพูดไปแล้วก็ถ้าเราเลือกกลยุทธ์ที่สำคัญได้ก็คือกลยุทธ์การถือยาวนะเทรดเดอร์ก็เทรดไปนะครับแต่ควรจะมีพอร์ตหนึ่งที่มองกลยุทธ์แบบถือยาวโดยใช้การทำรูปแบบการลงทุนแบบ DCA อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับที่สามารถช่วยนักลงทุนได้ในการบริหารทรัพย์สินนะครับแล้วก็ สิ่งสำคัญสูงสุดก็คือศึกษาหาข้อมูลปัจจัยพื้นฐานนะครับที่จำเป็นนะอันนี้ก็ต้องเน้นย้ำกันอีกทีนะว่ารายการเราไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนนะครับเพียงแต่ว่าผมรวบรวมข่าวสารที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วบางทีเราไปอ่านข่าวบางทีมันไม่มีการวิเคราะห์ไงผมก็เลยอยากจะวิเคราะห์ว่าเอ้ยไม่ใช่มองแค่นี้แล้วบอกว่ามันจะเป็นภาพลบมองแค่นี้แล้วจะเป็นภาพบวกถ้าถอยมาดูภาพใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะเข้าใจมากขึ้นครับแต่ทั้งนี้ครับ ตลาด Bitcoin ในปี 2025 เนี่ยมันก็ยังเต็มไปด้วยความผันผวนที่ต้อง มีความเสี่ยงเข้ามานะเรายังไม่สามารถที่จะเห็น จุดที่มันเป็น stable ที่ชัดเจนได้นะล่าสุดก็มีการ predict กันว่า Bitcoin เนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง 12,000 ถึง 10,000 นะโทษ จะมีมูลค่าขึ้นไปถึง 120,000 ถึง 150,000 ผิดอีกแล้ว 120,000 ถึง 150,000 นะเพราะปัจจุบันอยู่ที่ 103,000 104,000 อยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไปถึง 120,000 ถึง 150,000 อันนี้ก็มีนักวิเคราะห์หลายคนที่ออกมาพูดแบบนี้แต่ว่า ก็ต้อง พูดแบบตรงไปตรงมาครับว่าถ้าเกิดว่าสถานการณ์ตอนนี้มันอยู่ได้เนี่ยอาจจะย่อลงมาเพียงแค่สัก 90,000 something เท่านั้นเองนะก็ถือว่ามีการยกฐานละกัน ร่วมพูดคุยกันได้ครับในการแสดงความคิดเห็นสำหรับเรื่องราวแบบนี้นะครับถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกลับมาพบกับรายการ BENYIAM Better Life บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่านะครับได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์รายการนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจาก Lorica by FN นะครับก็เป็นสินค้าของบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั่นแหละนะครับก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะก็ฝาก ไป สนับสนุนเราด้วยนะครับที่ FN ผ่านช่องทาง Shopee ได้นะครับหรือใครจะเดินทางไปที่สาขาก็ยินดีนะครับก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องเราด้วยนะ จะได้กลับมาเจอเพื่อนๆได้อย่างต่อเนื่องนะครับหวังว่า รายการของเราจะมีประโยชน์แล้วกลับมาพบกับผมหนุ่ย BENYIAM ในรายการ BENYIAM Better Life บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่าได้ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ